บำเพ็ญธรรมต้องไม่กลัวการทดสอบ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา สถานธรรมไท่หยาน จังหวัดยโสธร วันที่ 24 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2550 บำเพ็ญธรรมต้องเชื่อมั่นต่อธรรมะ จึงบังเกิดปัญญาญาณแยกแยะมิลังเลสับสน บำเพ็ญธรรมต้องศรัทธาใจจริงแท้ จึงบังเกิดพลังแรงฮึดสู้มีชีวิตชีวา บำเพ็ญธรรมต้องไม่กลัวการทดสอบ จึงบังเกิดยกระดับจิตสูงขึ้นเมื่อพบเจอ บำเพ็ญธรรมต้องมีความอดทน จึงบังเกิดแรงไฟสุขุมยะเยือกเย็น บำเพ็ญธรรมต้องรู้หน้าที่ตน จึงบังเกิดการแบกรับอย่างเต็มที่ไม่บกพร่อง บำเพ็ญธรรมต้องมีจิตสำนึกคุณ จึงบังเกิดปณิธานบรรลุคุณตอบแทนคุณ ศิษย์รักเอ๋ย โลกยุ่งเหยิงถึงเพียงนี้ เจ้าจะไม่ประสีประสาได้อย่างไร จะไม่แกร่งกล้าบำเพ็ญธรรมได้อย่างไร อาจารย์ติดตามเคียงบ่าไหล่ตลอดมา เฉกเช่นเงาที่ทอดยาวขึ้นตามดวงตะวัน ศิษย์รักเอ๋ย จิตเวไนยยิ่งตกต่ำ ดุจท้องฟ้าที่มืดมิด ดุจจักรวาลที่ไร้แสงสว่าง เจ้าจะยังสนุกเพลิดเพลินเสพสุข อีกถึงเพียงไหน จงพินิจชีวิตตนในชาตินี้ ลิ้มรสชาติของความขมหวาน ได้ชื่นบานหรือยัง เคยชินบ้างหรือยัง แต่เหตุใดชีวิตยังไม่รู้จักพอประมาณ จงพินิจพิจารณาให้จงดี อยากพบแดนอันสงบสุขในชีวิตนี้ แต่ทว่าไม่ยอมปล่อยวาง หรือจะพบตนที่แท้จริง วันนี้ได้มีบุญสัมพันธ์ นับเป็นวาสนา ศิษย์ของอาจารย์พึงตระหนักให้ดี หลักธรรมที่สดับได้ชี้นำพาอะไร ให้แด่ชีวิตศิษย์รักบ้าง ได้นำชี้นำไตรรัตน์อันประเสริฐสุด ขอย้อนส่องตน พินิจคัมภีร์แห่งจิต มิได้ค้นหาที่ภายนอกหรือเปลือกนอก หรือรูปลักษณ์ หรือวัตถุ แต่ค้นหาที่จิตของตน ว่ามันย้อนมองส่องเพียงใด ในชีวิตประจำวันต้องตั้งใจให้ดี ที่จะประพฤติทำความดี มิต้องกลัวว่าจะทำมิได้ชนะ ขอเพียงรู้จักชนะจิตใจตน ยิ่งกว่าชนะผู้อื่น หรือสิ่งทั้งหลาย ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์เอ๋ย เจ้าจงบำเพ็ญตามปฏิปทาของพระพุทธพระโพธิสัตว์ อาจารย์นั้นเดินร่วมทาง ข้ามพ้นทุกกาลฤดูกับศิษย์รัก ขอเจ้าตั้งมั่นตั้งใจ อาจารย์เชื่อมั่นว่าศิษย์ทุกคนเป็นแบบอย่างพุทธะได้ไม่ยาก คือพุทธะเดินดิน แผ่จิตเมตตาภาวนาความสุขให้ทุกชีวิตได้ร่มเย็น อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ขอศิษย์นำพาธรรม และจิตศรัทธานี้ฉุดช่วยนั้นเป็นพอ ศิษย์เอ๋ย ศิษย์รัก ความสุขมีให้สำหรับผู้รู้พอ ความสำเร็จมีให้สำหรับผู้ทุ่มเทลงแรงจริง โอกาสมีให้สำหรับผู้เตรียมตัวพร้อม ภาระใหญ่มีให้สำหรับผู้ยอมแบกรับ บุญบารมีมีให้สำหรับผู้อ่อนน้อมถ่อมตน ศิษย์รักเอ๋ย ประจักษ์เหตุและผล วนเวียนมาหลายกัปกัลป์ ทุกข์มากมายนั้น ยากทลายลงกำแพงแห่งทุกข์ ชีวิตคนยากหนาจะก้าวข้าม หากไม่รู้ตนแท้จริง ชีวิตยากนักจะปล่อยวาง ทุกสิ่งอย่างบนโลกจริงไหม เข้าใจธรรมรู้นำปฏิบัติ ขจัดใจที่มัวหมอง กัดกลุ่ม กังวล สับสน ภาวะผวัง ตั้งสติในตนให้จงดี มีสติสมาธิ จึงก่อเกิดปัญญาญาณอันล้ำเลิศ จึงเฉิดฉาย รวมใจไว้รู้หยุดลงที่หนึ่ง สังวรใจตน รู้พูดธรรมต้องเป็นหนึ่งให้ตรงเที่ยง วิถีธรรมสืบทอดโดยพระอริยะ จะบำเพ็ญหรือไม่อยู่ที่ใจตน ใจเที่ยงตรงคือพุทธะ ใจผิดเพี้ยนคือมาร ใจโลภคือเปรต ใจหลงคือเดรัจฉาน ศิษย์พึงสังวร วาระสุดท้าย มีกายให้รู้สร้างบุญกุศล บำเพ็ญจิตให้มั่นคง ให้ผ่านพ้นความหมองมัว กายใจบริสุทธิ์ ใสดังพุทธา วันข้างหน้าแน่นอน ศิษย์ย่อมคือพุทธาได้ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา